สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องของ Natty Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลยนะครับ มีเว็บใหม่นะครับ ที่สายฟรีเนี่ยสามารถถอนได้ขั้นต่ำ50 บาทเลยนะครับผม จะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องศึกษากันไป เพราะว่ามันเพิ่งออกมาใหม่ ก็ เก็บสะสมกันไปเว็บละนิดเว็บละหน่อยละกัน เว็บนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้น และเขายังมีเครดิตให้เราด้วย 48 บาท โดยที่ไม่ต้องไปทักหาแอดมิน ไม่ add ไลน์ไปหาแอดมิน ก็เพื่อนๆเนี่ยทำตามขั้นตอนตามที่ปิมพาทำลิงก์อยู่ใต้คลิป กดสมัครแล้วก็ เข้ามา สู่ระบบแล้วก็ทำตามปิมเลย เพราะว่าเว็บนี้ มันไม่ได้ทักไปแจ้งแอดมิน แค่เราเนี่ย ไปกรอกที่อยู่ แล้วเขาก็จะทำการลิงก์ทำโอนเงินให้เรา 48 บาท แล้วเราก็ไปหมุน ราคาของสินค้า แล้วเราก็จะสามารถถอนได้ เพราะว่าขั้นต่ำมันอยู่ที่ 50 บาท แล้วก็ขาดอยู่ที่ 2 บาทเท่านั้น เราก็ลองถอนดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยดีกว่า นะครับ หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปิมเนี่ยได้ลองทำการสมัครแล้วก็ลองกรอกที่อยู่ดูแล้วว่าตังจะเข้าหรือเปล่า ก็เป็นการเขาลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 48 บาท แล้วปิมก็มีหน้าที่ไปหา 2 บาท เพื่อที่จะ ทดลองว่ามันจะถอนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเว็บเนี้ยเขาก็กรอกเสร็จปุ๊บรอประมาณ 5 นาทีเงินก็ลิงก์เข้าเลย ก็ปิมก็เลยมาอัดคลิปเลยแล้วกัน การทำงานก็ เพื่อนๆเนี่ยก็ไปกรอกที่อยู่ ที่อยู่ปลอมก็ได้ ไม่ต้องที่อยู่แท้ๆชื่อ ก็เป็นแล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดไปที่ Lazada ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วมันก็จะให้เราหมุน เนี่ย คว้ารางวัล คว้าค่าคอมมิชชั่นของแต่ละชิ้นเพื่อนๆก็กดคว้าเลย เดี๋ยวเราก็ มารอดู เนี่ย ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.02 บาท แล้วก็ทำการสั่ง กดที่คำว่าส่งตอนนี้ รอสักครู่ เนี่ยมันก็จะบวกมาเป็น 48.02 บาท เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆ แค่ 2 บาท เพื่อนๆก็จะสามารถถอนได้แล้ว เว็บนี้ถอนที่ 50 บาทเท่านั้น เพื่อนๆก็ต้องรีบคว้าไว้ อาจจะมีคนแบบมีโทรศัพท์หลายเครื่อง มีหลายบัญชีเนี่ย ก็อาจจะได้เปรียบหน่อย เพราะว่าเว็บนี้ได้เงินเร็ว เพราะว่ามันถอนแค่ 10 บาท มี 4 เครื่องก็ 200 บาท 2 เครื่องก็ 100 บาทแล้ว อันนี้สำหรับสายฟรีเท่านั้น ใครจะเติมเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่สำหรับปิมถ้าถามว่าเติมไหม เว็บการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกเว็บอยู่แล้ว ปิมไม่ขอแนะนำให้เพื่อนๆเติมดีกว่า สำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย เพราะว่าช่องของปิมเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆที่ ทำการแจก Wallet ด้วย แล้วก็ มีข่าวสารดีๆจากเว็บต่างๆด้วย วันนี้ปิมก็ได้มา ทำให้เพื่อนๆดูแล้วว่าทำประมาณไหนทำงานประมาณไหนแล้วทำยังไงเงินถึงจะเข้าก็ เพื่อนๆมาทำตามคลิปของปิม รอบนี้ปิมต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ